เอาน้ำเชี่ยเป็นยังไงมาอยู่เทิงเขาคือ เย็นสบายแท้
เย็นสบายเนาะ
แม่นคือว่าคิดฮอดเขาก็เลยพามาหาเขา
แต่ว่า เขาใด
ภูเขา
ค่ะภูเขาค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
มันเย็นแต่ว่าเป็นตะยานเด้เฒ่าเนาะ
โอ้ข้างหลังเป็นหน้าผาได้ครับ พี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เป็นตะยานค่ะท่านผู้ชม
หน้าผา สุดยอดเลย
คนกับมาเนาะ
ครับ
สงกรานต์นี่น่ามาเด้ค่ะ
แม่น
อยู่ไสล่ะเฒ่า
อยู่ <laughs> วัดเขาช่องชาติครับผม <laughs> ช่องชาติอยู่อั่นอำเภอหนองบัวซ้อครับพี่น้องกัดร้อยต่ออันจังหวัดอุดรกับหนองบัวลำพูครับผม
ค่ะ
ครับนี่เขตแดนกันเลยภูเขาหน่วยนี่
เอาค่ะท่านผู้ชมมานี้ก็จะบอก FC
ฮะ
ไม่ใกล้เด้อแต่ว่ามันสิเห็นฝาเด้
ว่า วางใดก็
บ่มื้อนี้กับมื้ออื่น
ครับ
สิไปถ่ายของดีมาฝากพี่น้อง FC
แมนแมน
ค่ะ
ครับ
อันบางท่านก็อาจจะเห็นแล้วเนี่ย
ของดี ครับ
แต่ว่าหลายๆคนคิดว่าท่านได้เห็น
ครับผม
ตอนเนี้ยอยู่ไกลบ้านน้ำเชี่ย
แมน
พ่อพ่อว่าสิขึ้นมานี่ไทบ้านเพิ่นส่งไลน์มาหา
ครับ
ให้ไปไทยแหน่เพิ่นว่า
แมนเดี๋ยวรอรับชมกันเด้อครับผม
ค่ะ
ของดีของพิเศษ
เนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยก็บ่ทันได้ไปไกลๆเนาะ
ครับผม
ป่านนี้คนสิบ่เต็มวัดหรอบ่เนาะ
ยังมาอยู่
ค่ะเอาค่ะ โชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขบนพ่อชลบุรีค่ะอ่างวดว่าหันนี่พอเพิ่นกะเขาหกสามตรงๆเด้อค่ะหกสามตรงๆ เลขดับลางพอแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมกับพอท่อค่ะ ดับหลายพร้อมค่ะ FC กะล่อค่อยเลขดับผู้เพิ่นมักเนาะค่ะท่านผู้ชมผู้บ่มักก็มีเลขดับค่ะอ่าผู้มักก็มักคักค่ะท่านผู้ชม ผู้บ่มักก็บ่มักคักค่ะเทิงคอมเมนต์ว่าให้เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอ่าก็ลงให้คือเก่าค่ะ เลขดับ เลขดับอ่าหาสำนักน้ำเชี่ยก็ได้ลงไปแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่มปูอารมณ์ดีเข้ามาค่ะท่านผู้ชม ปูกะดับดีคือกันค่ะ ดับเอาอยู่คือกันอ่าส่วนที่ดับหลายๆก็คือพอท่อกับอาพอชลบุรี พอท่อก็จะดับบน พอชลบุรีดับลางค่ะ เอาอยู่ ปีใหม่มานี่ท่านได้รุดเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าเพิ่นก่อน พอท่อน้ำเชี่ยกะอ่าโทรไปแล้ว พอเพิ่นติดงานขาวดำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทางเลขบนของพ่อชลบุรี ขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีหวัดดี
ค่ะ หนาวบ่พ่อ
ว่าเมื่อนี้เป็นเย็นเย็นๆเนี่ย
หนาวดิพ่ออยู่บ้านเฮา
อืม
แปลกบ่พ่อ
แปลกใช่ไหมมันยังไงกันแน่บ่บ่เข้าใจเมื่อวานฮ้อนฮ้อนหยัง
มันแปลกเนาะพ่อปกปกตินี่
เออ
มันสิไปเดือนเมษานี่เฮาอยู่บ่ได้แล้วเดิพ่อเนี่ยหาว่ามันต้มน้ำอาบอีกเดิพ่อ
เมื่อเช้าตื่นมาตีสี่เปิดประตู
จ้า
เปิดเปิดเปิดประตูบ้าน เอ้าลมพัดตึงตึงเอ้ามันคือเย็นจังชั่ว
โอ้จักว่า โลกจักว่าเป็นจั่งใดเนาะพ่อ
แม่นแม่น
แปลกอยู่ปีนี้เนาะพ่อ
อืม
ค่ะ เอาพ่องวดว่าหัน63พ่อถูกบ่
ถึกอยู่ได้ได้ปะ
นั่น อยู่ตัวละพ่อ
อืม
อันเลขดับเฮาก็เอาอยู่เนาะพ่อ
อยู่อยู่อยู่
ช่วงนี้เอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ไอ้ที่โตนั่นน่ะมันมันผิดอ่ะ
ครั้งแรกดิพ่อ
แปลกจัง อืม
อันน้ำเชี่ยตกใจเลยพ่อว่า เอ้ามันบ่เคยหลุดจักเที่ยครั้งแรก
มันมันมีสองสูตรเรียนใช่
ค่ะ
มันมีสูตรเลยสูตรหนึ่งและสูตรสองไอ้ที่ให้ไปให้สูตรสองหมายถึงว่าสูตรสองที่ให้ตลอดนะ
ค่ะ
แต่สูตรหนึ่งเนี่ยยังไม่หลุดว่าที่เรามันได้ไอ้หนึ่งสองสามสี่มันเข่าสองตัว
อืม ค่ะ
อืมสูตรหนึ่งก็เดินท่อกันนั่นแหละ
อืมเดิน
ที่เคยให้เก้ามาเทียบไปลงเห็นไหมสูตรหนึ่งสูตรสองน่ะ
เดินพ่อๆกันติพ่อ
อืม
อืม คลิปนี้เราจะเอาสูตรหนึ่งหรือสูตรสองดีพ่อ
จักมันก็เล่นได้เลยพอจะเบิ่งอยู่
ค่ะ
อืมเดี๋ยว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 พ่อสิโทรบอกดอก
ค่ะ
อืม
เอาพ่อบนเฮาคลิปนี้บนเนาะพ่อ
อ่าบนบนบน
ค่ะ ติดบน
เลขเด่นบนนะนะเอาเด่นบนนะเด่นบนเจ็ดกับสาม
จ้า เจ็ดกับสาม
อืม
ค่ะ ประกบคู่เนาะพ่อวันนี้
สองตัวบน
ค่ะ
เจ็ดสองสองเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ด
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
อ้าวสองคู่นี่ละ
อุ๊ยสองคู่ค่ะท่านผู้ชม พอกับมาเจ็ด
เพราะว่ามันใจมันอยู่หลักแต่ไม่เพิ่งกลับตัวนั้นได้
กลับตัวน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยบ่เขียนกลับ เพราะว่าเอ่อเลขมันมีสองคู่หนึ่งเฮากลับเอาเนาะพ่อ
อ่าอ่าบอกบอก FC ดีโมเมนนี้ปะไหนสองนี้ปะไอ้สองเจ็ดนี่ว่าเนี่ย
ค่ะ มาฟังคลิปนี้แล้วค่ะถ้าเลขเพิ่นออกสองเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
อืม
สองเจ็ดเจ็ดสองพอให้กลับน้ำเจ็ดสี่สี่เจ็ดกลับน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับน้ำค่ะ
อืม
ให้สองคู่ไว้ก่อนเนาะพ่อ
ไอ้สอง นั่นแหละมันใจก็เอาเลย
ล้างแก้มือแน่พ่อ
ได้ได้ แม่เสียเส้นเลย
ค่ะ เสียเส้นค่ะ อันพอว่างน้ำเขียวก็พอน่ะสองงวดแล้วพอเสียเส้นค่ะ แต่มันก็ไปขึ้นบนแม่พ่อ
อืมอืม
มันมันแบบว่าช่วงโตบ่อยู่ปานใดเนาะพ่อช่วงนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
แม่นวันนี้ให้เสียแล้วล่ะข้างล่างก็ได้
ค่ะ ยืนตรงได้แล้วบ่พ่องวดนี้คิดว่า
เย็นละเย็นเย็นละเย็นละ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
ก็ไหวคดไปคดไปคดมาอยู่
ค่ะ โอ้พ่อเอาวันนี้เลขที่มันหลุดไปครั้งแรก งวดนี้ได้ตัวใดค่ะ
ยังบ่เบิ่งยังบ่ได้เบิ่งเลยเนี่ย มันอยู่เล่มไหนบ่จดไว้อะ
เอากระสันเฮาเอาแตเอ่อชุดนี้ไปก่อนเนาะพ่อ
หาต้นนี้ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้นดังสิออก
ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำเสียสิไปตามเลขลางให้เพิ่นคัดคักๆก่อนค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้อ่ายืนยังสเปะสปะอยู่ค่ะ
อ่า
<laughs> มันก็ยังไข่อยู่เด้พ่อมันแล่นมาขึ้นบนได้บนอยู่ค่ะ
ก็ที่เราพ่อเน้นไปสองหางนี่มันก็เน้นตลบสองหางนี่แปดสามก็หกสามสองหางนะ
โอ้ ก็มาเชียยังว่าเลขพ่อเขาสามตัวอยู่ น้ำเชียว่ามันสาม
แม่
อืม
เสียดายเลขหลักพ่อหลุดไหม
ยังว่าอยู่
ไอ้เก้าแปดเก้าศูนย์น่ะมันหลุดถึงว่าที่ยุ่งดานน่ะ
แม่นพ่อ
แม่หาพ่อว่าไม่อยู่
อืมหามากค่ะบ่งสั่นเลขเขาสามตัว
ยังบ่ฮอดมันยังบ่ฮอด
เห็นเก่ามาเสียเพิ่นว่าอั่นเพิ่นเขาสามตัวสามตัวมันมันบ่มีเนาะพ่อจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ เข้าสองตัวค่ะ บนหกสามตรงๆค่ะ เอาเลขบ่ทันดังดอกพ่อนี่เจ็ดสองกับเจ็ดสี่นี่
แม่นแม่นแม่น
บ่บ่มีบ่บ่บ่ดังเลยพ่อเดี๋ยวนี้เงียบๆชุดนี้
อ่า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 พอเห็นอยู่พอเบิ่งเบิ่งไปเอ๊ะบ่ค่อยคือกันเท่าใดเอาเขาเนี่ยละบ่สนใจละมัน
ค่ะ แม่นพ่อ
อืม
เอาบัดนี้น้ำเชี่ยก็สิรอพ่อแต่ละสเต็ปไปเด้อพ่อ ค่ะ
อ่าได้ได้ได้
ขอบคุณพ่อหลายๆอยู่ดีไม่แห้ง สวัสดีค่ะ
อ่าโชคดีโชคดี
เอาค่ะท่านผู้ชม
หกสามครับพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่าโอ้ยเลขนี่หลุดแหม่
ครับ
เพิ่นว่าศูนย์ศูนย์กับห้าบ่เท่าตัวแทนกัน
แม่น
เพิ่นบอกอยู่ในคลิปอยู่ ครั้งแรกแม่เฒ่า
ครั้งแรกที่เลขติดบนล่างหลุดได้อครับผม
ปีที่แล้วบ่มีเลย
ใน แม่น
ปีนี้จังได๋มาหลุดเบิ่งแหน่เฒ่าโอ้ครั้งแรก เอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นท่านได้ให้แน่นอนเด้อเด้
ครับ ดับล่างครับพี่น้องเนาะเอาอยู่
อืม เฒ่าถ้าเสียเพิ่นนะแต่สองอันมกรามาจนว่ามาฮอด16มีนาเนาะ
ครับ
ลางในกลุ่มพวกนี้เราจะต้องบ่ได้ซื้อเลยเราจะต้องไปโยมใส่ตัวอื่นจังซี้นะ
ครับ
หลายกว่าเก่า <laughs> เอางวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นให้เท่านี้เด้อค่ะ เพิ่นว่ากลับน้ำดีนี่
ครับ
กลับด้วยเด้อค่ะท่านผู้ชม
กลับด้วย
ค่ะ เด่นบนเพิ่นให้เจ็ดกับสามสองตัวบนเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดน้ำเชี่ยวบ่ได้เขียนตัวกลับให้แต่ว่าเขียนไว้กลับ พอเพิ่นย้ำมาว่าอ่าน้ำเชี่ยวว่าบ่เขียนสองเจ็ดให้เด้อพอ พอเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวก็ว่าให้เจ็ดสองมันออกสองเจ็ด
อืม
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
แม่น มีครับผมบางประเภทเนาะ
ค่ะ
ครับคอมเมนต์
พอเพิ่นก็เว้าคักแล้วเด้อค่ะ คันเลขเพิ่นถือสองคู่นี่นะ
ครับ
คันเพิ่นออกสองเจ็ดก็ถือว่าเลขเพิ่นเข้าเด้อค่ะ เพราะว่าเขียนไว้อยู่ค่ะคันเขียนหลายมันก็สิหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งอันนี้เท่า ปล่อยไปก่อนหน้านั้น
อืม
แม่นหยังมัน
ติดเจ็ดนำกันอยู่
แม่นความหมายนั่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเอา
อืมคัน FC คิดว่าเจ็ดสิมานี่คันบ่มักสองสำนักนี่ประกบ เอาไปประกบกับสำนักอื่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หรือว่าจะถาปูอารมณ์ดีอีก เนาะ
แม่น
เลขบนค่ะ ตอนนี้สองสำนักนี่มาชนกันแล้ว เลขหน่อยคู่พร้อม นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวชุดเลขดับเลข เกิดลางเอ่อเดี๋ยวตามมาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมพอเพิ่นก็ได้หกสามเนาะค่ะว่าหันนี่เพิ่นก็ประกบคู่บ่หลายสองคู่เน้นๆค่ะงวดนี้สองคู่อ่าเลขนั้นบ่เคยหลุดก็หลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ปีหนึ่งมันบ่หลุดเลยที่ค่ะ ปีที่แล้ว ที่ว่าเลขเด่นที่น้ำเชี่ยโซ่ให้ FC เบิ่งดีๆค่ะ ล่าสุดมาหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่างวดนี้คลิปนี้เพิ่นท่านได้ให้เด้อค่ะบ่ทันได้เปิดเบิ่งว่ามันมีตัวใดค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางพ่อชลบุรีเด้อค่ะอ่าสองคู่เน้นๆเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ